จะดีไหมถ้าหากคุณได้ทุกอย่างในชีวิตตามที่คุณฝัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน ครอบครัว ชื่อเสียงเงินทอง ความสุขหรือความสำเร็จ แต่จะดีกว่านั้นไหม ถ้าคุณสามารถหยิบยื่นความฝันและความสำเร็จให้กับคนอื่นได้อีกด้วย
ชีวิตเหนืออัศจรรย์ เสียงสาธุการที่ร่วมอนุโมทนากับคุณวันเพ็ญดังขึ้นอย่างไม่ขาดสาย หลังจากที่เธอได้ขึ้นพูดกล่าวเชิญชวนสาธุชนให้มาร่วมบุญทอดกฐินที่วัดพระธรรมกาย และเล่าถึงประวัติการสร้างบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันของเธอ ภาพที่แสนประทับใจนี้จึงได้เกิดขึ้น และนี่คือประวัติศาสตร์ชีวิตอันงดงามอีกภาพหนึ่งของคุณวันเพ็ญ ที่จะถูกเก็บไว้ในความทรงจำของเธอตลอดไป ชีวิตของคุณวันเพ็ญมณีเวชวโรดม ในอดีตไม่ได้สุขสบายและงดงามเหมือนอย่างที่เห็นในปัจจุบัน ด้วยความที่เกิดในครอบครัวฐานะยากจน เธอจึงมุ่งมั่นทำงานเพื่อที่จะหาทรัพย์สร้างฐานะให้ร่ำรวย โดยไม่เคยสนใจการทำบุญ จนกระทั่งได้ประสบกับเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตของเธอต้องเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เมื่อพบว่าตนเองมีอาการป่วยหนัก ซึ่งคุณหมอได้แจ้งว่าเธอจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน ทำให้คุณวันเพ็ญต้องหันกลับมาพิจารณาตัวเองอีกครั้ง และเป็นโชคของเธอที่ได้พบกับกัลยาณมิตรชักชวนเข้าวัดปฏิบัติธรรม จนเธอได้ประสบกับอานุภาพบุญที่ทำให้หายป่วยได้อย่างไม่น่าเชื่อ นับตั้งแต่นั้นมาคุณวันเพ็ญได้ทุ่มเทสร้างบุญบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลัง จนได้พบกับเหตุการณ์อัศจรรย์มากมาย ทำให้วันนี้เธอมีพร้อมทุกสิ่ง ทั้งทรัพย์สินเงินทองและครอบครัวที่อบอุ่น
ก็เริ่มต้นเลยเนาะคือเวลาที่พอตั้งแต่หายป่วยมาเนี่ย เราพอเวลาเราจะทำบุญเนี่ยบางทีมัน ใจมันไม่ถึงอะ่ะมันมีความรู้สึกกล้าๆกลัวๆรู้สึกว่าเอ้ยแล้วเราทำบุญออกไปแล้วเนี่ยเราจะพอกินไหมพอใช้ไหมครอบครัวเราจะเป็นยังไงพนักงานเราจะอยู่ได้ไหมแต่ละเดือนเราจะหมุนทันไหมอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกกลัว เนาะไม่กล้าทำเยอะไม่กล้าเต็มที่อ่ะ ก็เลยแบบว่าเวลาเวลาทุกครั้งที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะ ก็จะคิดเลยว่าเออ วันที่เราจะตายเนี่ยเราก็ขอหลวงปู่ว่าเออขอให้เรารอดชีวิต ในเมื่อท่านให้ชีวิตเรามาแล้วเนี่ย แล้วเราทำไมอ่ะทำไมถึงไม่คิดว่าเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยทำไมเราไม่คิดจะกอบโกยบุญ ถ้าเกิดว่าเราไม่กอบโกยอ่ะเราขอชีวิตท่านมาทำไมอ่ะ อืม ถ้าเกิดว่าเราตายไปตอนนั้นอ่ะ เราก็ไม่ได้บุญไม่ได้อะไรเลยแต่ตอนเนี้ยหลวงปู่อ่ะท่านให้ชีวิตเรามา ในเมื่อท่านให้ชีวิตเรามาแล้วเนี่ยเรามีโอกาสแล้วเนี่ย เพราะนั้นอ่ะเราก็ทำไปสิ ทำไปเต็มที่เต็มกำลังเท่าที่เราจะทำได้
ก็คือให้พนักงานทุกคนหยุดหยุดงานหมดเลย ซึ่งไม่ใช่เวลาพักของพนักงานค่ะ เป็นเวลาทำงานของพนักงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้มานั่งธรรมะ ให้มานั่งสมาธิ แล้วมันก็ คือทุกอย่างที่ทำเนี่ยมันก็จะได้กับตัวพนักงานเองอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณวันเพ็ญก็เสียสละ เวลาตรงนั้นให้พนักงาน มาทำเพื่อตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ที่อื่นก็ไม่ได้ทำบุญแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีก็ทำบุญเองส่วนใหญ่ทำบุญเองใส่บาตรเป็นบางครั้งตักบาตรวันเกิดอะไรเงี้ยแต่อยู่ที่นี่ซ้อก็ทำบุญถี่ขึ้นถี่ขึ้นทำแทบทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับสวดมนต์ทุกอาทิตย์ ก็สบายใจ
คือซ้อเนี่ยคือแบบว่าเหมือนแบบว่าเอาจริงกับเรื่องเรื่องทำบุญมากค่ะ แล้วก็คือแบบเป็นตัวอย่างให้เราเห็นว่าเอ้ย เราเห็นเขาเป็นไอดอลคือแบบเอ้ยอยากทำบุญแบบเขานะอยากอยากทำทุกอย่างคือแบบให้เหมือนเขาทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
ก็คือเขาเขาเข้าวัดทำบุญตลอดนะครับเขา เลยแบบ ทำให้เขาคุมคนงานได้ดีแล้วก็ คุมด้วยแบบมีเมตตาอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ เขาไม่เคยทิ้งลูกน้องครับ
ความอัศจรรย์ย่อมคู่กับคนอัศจรรย์ เมื่อคุณวันเพ็ญและครอบครัวได้ประสบกับความสุขและความสำเร็จจากอานุภาพบุญที่ทำไปแล้ว เธอจึงมีความปรารถนาที่จะแบ่งปันความสุขที่ได้รับให้กับคนรอบข้างได้มีความปลื้มปีติใจอย่างเธอบ้าง แม้ว่าผู้นั้นจะมีปัจจัยไม่มากแต่ใฝ่ฝันตั้งใจที่อยากจะเป็นประธานกฐิน เธอจึงได้คิดจัดพิธีซ้อมเป็นประธานกฐินขึ้นที่ร้านเดอะวันของเธอในทุกวันพฤหัส โดยได้นิมนต์คณะพระภิกษุสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญ และให้ผู้ที่ใฝ่ฝันอยากเป็นประธานกฐินมากล่าวคำถวายกฐิน และร่วมบุญตามกำลัง โดยคุณวันเพ็ญจะร่วมบุญในกองกฐินทุกกอง ยังความปลื้มใจมาให้แก่ผู้ร่วมงานและเป็นกำลังใจให้มุ่งมั่นที่จะเป็นประธานกฐินให้ได้ในอนาคต
ที่บ้านหลังเนี้ย เราจัด ทอด เราจัดถวายภัตตาหารทุกวันอยู่แล้วทุกวันพฤหัสอยู่แล้วเนาะคือคนก็มาเกือบร้อยทุกวันพฤหัสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะเราแปรเปลี่ยนแปรเปลี่ยนให้สถานแห่งเนี้ย นำความปลื้ม มาให้เจ้าภาพ ดีกว่าไหมแทนที่ว่าเราจะเป็นเจ้าภาพอยู่คนเดียว เราแปรเปลี่ยนว่าให้ทุกคนที่เขาอยากจะทำบุญให้ทุกคนที่เขาอยากจะเป็นประธานเนี่ยให้เขาได้มาเป็นประธานให้ได้เป็นแบบว่าได้เป็นประธานใหญ่อะแล้วพี่อะเป็นประธานรอง แล้ววันนี้ เขาได้เกิดความภาคภูมิใจมากว่าเขาได้มาเป็นประธานใหญ่ ได้มาเป็นประธานในการทอดกฐินซ้อมทอดกฐินในครั้งนี้เพราะฉะนั้นอ่ะ ความปลื้มของเขาอ่ะมันจะเยอะมากเลย แล้วความปลื้มของเขานี่แหละจะทำให้เขาอ่ะ มีสมบัติเกิดขึ้นแบบอัศจรรย์ ทันใดทันทีแล้วพอเขามีสมบัติเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะมา ช่วยพระพุทธศาสนาได้มากขึ้น เอ่อเขามาทำเนี่ย โดยส่วนตัวเนี่ยก็อาจจะมีมาสองหมื่นพี่ก็จะเติมให้เขาหมื่นหนึ่งหรือว่าห้าพันตามกำลังเนี่ยแล้วเสร็จแล้วพอเขาได้เงินตรงนี้เสร็จปุ๊บประมาณ สามสี่หมื่นเนี่ยนะทุกครั้งที่ทอดเนี่ย เขาก็จะมีเงินตั้งต้น แล้วเสร็จแล้วถึงวันทอดจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีเงินเป็นแสน เขาก็จะได้เป็นประธานเป็นแสนอย่างเงี้ยเป็นประธานรองที่มีเงินเป็นแสนคือเราช่วยเขาไงว่าทำยังไงเขาถึงจะมีความปลื้มปลื้มเสร็จแล้วเขาทำยังไงเขาถึงจะไปหาทรัพย์มาได้เพื่อที่จะเอามาสร้างบุญบารมีให้กับตัวของเขา
คือเราเคยไปร่วมบุญที่วัดใหญ่เนาะที่วัดพระธรรมกายเราก็เห็นประธานประธานกฐินทุกคนเนี่ยที่เขาไปเดินขบวนขบวนแบบว่ามันสวยงามมันอลังการแล้วมันรู้สึกว่ามันต้องมีบุญเยอะมากๆแล้วมันต้องมีปัจจัยเยอะมากๆแล้วนั่นนี่แบบว่ามาให้บุญนี้ให้แบบว่าให้เป็นประธานนะนำกล่าวอะไรเงี้ยแล้วก็ เราจะเป็นได้ไหมเราจะมันจะทำยังไงมันต้องทำยังไงต่อเราต้องมีเราต้องเอาปัจจัยมาให้เยอะขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่พอวันนี้มาถึงอะค่ะก็ ส่วนตัวเลยก็ไม่ได้มีปัจจัยมาอะไรมามากเนาะพอมาถึงเนี่ยงานทุกอย่างจัดเตรียมไว้สวยงามเรียบร้อยพระอาจารย์แท่นวางอย่างเงี้ยนะคะคือสวยงามทุกอย่างเหมือนเนรมิตไว้ให้เราเลยมาถึงเราแค่มีหน้าที่ ถือผ้าไตรสวยๆเดิน จินตนาการตัวเองว่าเป็นนางวิสาขาเลยทีเดียว <laughs> ก็เดินสวยๆเนาะแล้วก็ปลื้มเหมือนลอยมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ทำเองเนี่ย พี่ก็ว่าพี่ปลื้มแล้วนะ แต่เวลาพี่เห็นคนอื่นเขาปลื้มอะ พี่อะ ปลื้มทับทวีไปอีกเยอะมากเลยอะ ที่หลวงพ่อท่านบอกว่า ยิ่งปลื้มยิ่งรวย เนี่ย พี่นะตอนนี้บอกกับตัวเองนะ มีหน้าที่ อย่างเดียวเลยที่สำคัญที่สุดตอนนี้ คือ คงความปลื้มไว้ตลอดเวลา อย่าให้ความปลื้ม หายไปจากใจ หายไปจากตัวเอง ปลื้มเท่าไหร่นะ ทรัพย์มันจะมาเท่านั้นน่ะปลื้มเท่าไหร่นะ ทรัพย์มันจะมาเท่านั้นน่ะ
ครอบครัวคุณวันเพ็ญประกอบกิจการค้าเครื่องประดับอัญมณีที่มีความพิถีพิถันและวิจิตรงดงามเป็นอย่างมาก หลายครั้งที่มีการสร้างปทุมรัฐเจดีย์เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้ยังที่ต่างๆทั้งในและต่างประเทศตามดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโย ด้วยเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนา คุณวันเพ็ญและครอบครัวจึงได้นำอัญมณีชั้นเลิศที่เธอหวงแหนสะสมไว้ นำมาร่วมถวายเพื่อนำไปประดับองค์พระเจดีย์อย่างที่ต่างๆและปัจจุบันเธอยังเป็นขุนพลแนวหน้าชักชวนผู้มีบุญนำอัญมณีที่มีค่ามาฝากไว้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาสืบต่อไป
พลอยที่พี่เตรียมไว้รัตนชาติที่พี่เตรียมไว้อะมันมันเม็ดใหญ่มากแล้วก็เป็นเม็ดที่พี่แบบว่าคือทุกครั้งที่เวลาพี่ซื้อซื้อพลอยเนี่ยพี่ก็จะหยิบเม็ดสวยๆงามๆเนี่ยแล้วก็เก็บวางไว้ที่ข้างโต๊ะ แล้วก็นึกตอนนั้นเลยนะว่าเออเนี่ย ขอถวายเป็นพุทธบูชาแก่หลวงพ่อหลวงปู่ เพราะว่าพี่รู้ว่าหลวงพ่อท่านจะเอาไปใช้ในงานของพระพุทธศาสนาเพราะว่าพี่เคยไปถวายกับท่านแล้วท่านก็เคยบอกพี่ว่าเออ รัตนชาติที่ลูกเอามาถวายเนี่ยหลวงพ่อนะเอาไปบูชาพระพุทธเจ้าเอาไปใช้ในงานพระพุทธศาสนา อย่างเช่นที่ปทุมรัฐเจดีย์เนี่ยหลวงพ่อท่านก็เอาไปรองรับพระบรมสารีริกธาตุ
ทุกครั้งที่มีการจัดงานทอดกฐิน คุณวันเพ็ญได้ตระหนักถึงความสำคัญของงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา เธอไม่เพียงแต่จะชักชวนสนับสนุนและส่งเสริมคนอื่นๆให้นำปัจจัยมาร่วมงานกฐินแต่เท่านั้น ตัวคุณวันเพ็ญและครอบครัวยังทุ่มเทอย่างเต็มที่เต็มกำลังโดยมิได้หวั่นไหวกับสภาพเศรษฐกิจ กลับยิ่งมุ่งมั่นมากขึ้นไปทุกปีโดยมิได้รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ไม่มีคำว่าท้อแท้หรือยอมแพ้ในใจของเธอ
จริงๆแล้วนะทั้งนี้ทั้งมวลทั้งหมดเลยเนี่ย ที่พี่ได้จัดงานที่พี่ได้แบบว่าได้ทำบุญใหญ่ๆตามใจที่พี่ปรารถนาเลยเนี่ยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มาจากหลวงพ่อทั้งหมดเลยนะ เออคือลำพังตัวพี่เองเนี่ย ก่อนที่พี่จะเข้าวัดพระธรรมกายอ่ะ พี่ทำบุญเต็มที่เลยเนี่ย สองพันห้าร้อย บาท เนี่ย แต่มาณวันนี้ พี่อะ กล้ากล้าที่จะทำบุญทีนึงเนี่ยเป็นสิบสิบล้าน เพราะฉะนั้นน่ะ แค่ตรงเนี้ย มันก็แบบยิ่งใหญ่เกินที่แบบว่า หัวใจน้อยๆของพี่อะที่มันคับแคบที่มันแบบว่ามีอยู่แค่ สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยมันขยายยิ่งใหญ่ออกมาเนี่ย ทำให้พี่กล้าที่จะทำบุญใหญ่ๆได้ แล้วถ้าไม่มี ไม่มีวัดพระธรรมกายไม่มีหลวงพ่อ ถามหน่อยสิว่า งานทุกอย่างเนี่ยมันจะสำเร็จได้ยังไง ใจที่จะคิดอย่างนี้ได้เนี่ย จะคิดได้ยังไง แต่เมื่อเรามามาเจอหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อสอนให้เรารู้ว่าเออเนี่ย การที่เรารวยที่เรามีทรัพย์สินเงินทองเยอะๆเนี่ย เพราะเกิดจากการทำทาน ทำทานเสร็จแล้วถ้าจะให้ ได้บุญมากๆเนี่ย ลูกจะต้อง มีศีลที่บริสุทธิ์ แล้วลูกจะต้อง นั่งสมาธิ ทำน้อย ลูกก็จะได้มาก ทำมาก ลูกก็จะได้ทับทวี คือหลวงพ่อเนี่ย สอนเราบอกเราแล้วเราก็ทำตาม ทำตามตั้งแต่เราแบบว่าเริ่มตั้งแต่ สองพันห้าร้อย บาท จนกระทั่ง กิจการเราก็ขยายขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเงินเราก็สามารถที่จะทำบุญได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย คือท่านมีบุญคุณมากแล้วให้เราเนี่ยเอาเรื่องเนี้ยไปบอกกับพ่อแม่ของเรา คือไปออกแบบชีวิตให้พ่อแม่ของเราให้ญาติพี่น้องให้ลูกของเรา ให้คนที่เรารักทั้งโลกเลยเนี่ย ได้รู้ความเป็นจริงของชีวิตว่าเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะ เนี่ย ท่านมีบุญคุณมาก
ด้วยบุญที่คุณวันเพ็ญและครอบครัวได้ตั้งใจทำบุญทุกบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ทำให้เธอได้พบกับเรื่องราวอัศจรรย์ในชีวิตมากมายจนคล้ายเป็นเรื่องปกติ ในวันนี้เธอจึงบอกได้ว่า ชีวิตของเธอ เหนืออัศจรรย์ เพราะเมื่อปรารถนาสิ่งใด ก็สำเร็จสมความปรารถนาทุกครั้ง เธอจึงมั่นใจที่จะเดินก้าวตามรอยมหาปูชนียาจารย์ไปจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม ดังเช่นบทเพลงที่ตะวันธรรมได้ประพันธ์ไว้ ถ้าเจ้ามั่นใจ
ภูทองภูเพชร
ก็ไปด้วยกัน
ภูพลอย ตำ ลังรอคอยลูกจงอย่าครามก้าวเท้าซ้ายขวาติดตามโลกนี้งดงามยามที่เจ้ามั่นใจ ยามที่เจ้ามั่นใจ มองดูพ่ออยู่ตรงกลางบนหนทางแห่งความสวย กำลังจะถึงเส้นชัย ถ้าเจ้ามั่นใจก็ไปด้วยกัน
กำลังจะถึงเส้นชัย ถ้าเจ้ามั่นใจ ก็ไปด้วยกัน